สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีมีเมนูเด็ดมาฝากค่ะ นี่คือเมนูสำหรับวันนี้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวค่ะ เราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ฝานเอาแต่เนื้อหน่อไม้กันค่ะ ทำเอาเนื้อหน่อไม้นะคะ ไปต้มและคั่วให้สุกนะคะ ก่อนที่จะนำไปแกง ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหน่อยนะคะ จนกว่าหน่อไม้เราจะได้นะคะ เราก็ใส่เกลือแกงเติมลงไปด้วยประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ข้าวแช่นะคะ เป็นข้าวเหนียวแช่หรือที่ทางอีสานจะเรียกว่าข้าวหมานะคะ อันนี้เติมลงไปเพื่อเอาไว้สังเกตดูว่าไม้สุกดีพร้อมแกงนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ให้สุกเลยค่ะ เราจะมาเตรียมเครื่องแกงเพื่อรอให้หน่อไม้สุกดีก่อนนะคะ ในการแกงหน่อไม้นะคะ จะมีสูตรพิเศษของคุณแม่ของแม่บ้านยุคไอทีนะคะ ท่านบอกว่าแกงหน่อไม้อย่าใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าความเผ็ดของหน่อไม้มีอยู่แล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาเด็ดผักหอมเอาไว้ใส่ตอนที่แกงเสร็จนะคะ ในวิธีเด็ดชะอมนะคะ เราจะไม่รูดแบบนี้ค่ะ เด็ดเอาส่วนอ่อนไปแล้วก็รูดถอยกลับแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เป็นใบแก่ค่ะ นี่ก็เป็นผักหอมอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ใบแมงลักค่ะ ยิ่งถ้าเป็นแมงลักของสวนนะคะ ของบ้านๆเราเนี่ยจะหอมมาก แล้วก็ขาดไม่ได้ในการทำแกงหน่อไม้ค่ะ ต่อไปแล้วก็เอาข้าวแช่นะคะ เป็นข้าวเหนียวแช่หรือข้าวหมานะคะ เอามาโขลกให้ละเอียดเลยเพื่อที่จะทำเป็นแป้งข้าวเหนียวกันค่ะ แกงที่ใช้เราจะโขลกพอหยาบๆแค่นั้นนะคะ นี่เป็นน้ำยานางสำเร็จนะคะ แต่แม่บ้านยุคไอทีต้องการน้ำยานางที่ข้นนะคะ ก็เลยซื้อใบ มาเด็ดแล้วก็ปั่นเอาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีนะคะ หน่อไม้เราได้แล้วค่ะ ต้มจนน้ำงวดดีนะคะ สุกแล้วจะเป็นสีเหลือง เราก็มาเติมน้ำยานางลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะทำแบบ รวดเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพื่อจะให้ได้ความสดเขียวของน้ำยานาง แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของคุณแม่นะคะ ท่านบอกมานะคะ ต้องทำให้เร็ว ใช้เวลาไม่มากนะคะ พอได้น้ำยานางพอประมาณเราก็มาตัก พริกแกงที่เราโขลกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ขั้นต่อไปก็คือ เราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ ใส่ความหอม ด้วยตะซอย ลงไป แล้วก็นี่เลยนะคะ นำเสนอ ปลาร้านัวนะคะ เป็นปลาร้าของร้านนินนาสเต็กนะคะ จากจังหวัดลพบุรี เป็นร้านของเพื่อนพี่สาวค่ะ มีเบอร์ติดต่อให้ด้วย เพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อที่ร้านได้โดยตรงเลยนะคะ แม่บ้านก็จะตักเอาเฉพาะที่เราเอามาทำแกงนะคะ ได้ก็คือส่วนหัว ปลาร้าร้านนี้มีหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆลองติดต่อไปนะคะ ทำกับข้าวอร่อยมาก แล้วก็เอามาละลายในน้ำแกงร้อนนะคะ มันก็จะได้ความนัว ที่ลงมาเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาเติมความเข้มข้นให้กับน้ำแกงด้วย แป้งที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็ ใส่เห็ดลงไปเพื่อเติมความอร่อยนะคะ เราแกงใส่เห็ดขอนขาว ก็คนลงไปกับแกงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีก็ มาใส่ผักหอมสองอย่างนะคะ แต่งกลิ่นหอมด้วย ชะอมกับใบแมงลักที่เรา เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะขั้นตอนนี้เพื่อนๆให้ปิด เตาไฟเลยนะคะ เราใช้ความร้อนจากน้ำแกงนะคะ ช่วยให้ผัก สุกนะคะ และที่สำคัญมันก็จะยังเขียวน่ารับประทานนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก แกงแบบนี้คุณแม่ของแม่บ้านยุคไอทีนะคะ ท่านเป็นคนที่แกงหน่อไม้อร่อยมากนะคะ อาหารตามฤดูกาล ช่วงนี้ฝนตกนะคะ หน่อไม้ออกเยอะเลย ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ